สวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันพิธีสาบานตนเข้าเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาของโดนัลด์ทรัมป์ ทรัมป์ก็ยังไม่ได้พูดถึงการหยุดยั้งสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ตามที่เคยพูดว่าจะหยุดยั้งได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่อย่างใดครับ ซึ่งด้านปูตินได้กล่าวแสดงความยินดีกับทรัมป์และพร้อมที่จะเจรจาเรื่องยูเครนและอาวุธนิวเคลียร์โดยกล่าวครับว่า เรายังได้ยินถ้อยแถลงของเขาเกี่ยวกับความจำเป็นในการทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม เราย่อมเห็นด้วยกับทัศนคตินี้และขอแสดงความยินดีกับว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังเข้ารับตำแหน่งซึ่งทรัมป์นั้นครับ แอดมินเคยวิเคราะห์เอาไว้ครับว่าทรัมป์คือนักธุรกิจและจะบริหารประเทศภายใต้ผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกามาเป็นอันดับหนึ่งโดยนโยบายกลาโหมต่างประเทศโดยเฉพาะกับนาโต้ทรัมป์ต้องการให้ประเทศสมาชิกปรับขึ้นงบประมาณกลาโหมของประเทศที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศสมาชิกนาโต้ทั้ง สามสิบสอง ประเทศได้กำหนดงบประมาณกลาโหมขั้นต่ำไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และเมื่อเกิดสงครามรัสเซียยูเครนทำให้นาโต้ต้องเร่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวป้องกันทางตะวันออกและเพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมและไม่ใช่แค่ทรัมป์คนเดียวครับที่เรียกร้องให้เพิ่มงบประมาณมีมาร์ค รูตเตอร์เลขาธิการนาโต้ก็ได้เรียกร้องให้ชาติสมาชิกนาโต้เพิ่มงบประมาณกลาโหมด้วยทรัมป์เขากล่าวว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ห่างไกลสงครามโดยมีมหาสมุทรแอตแลนติกขวางกั้นแต่ทำไมสหรัฐอเมริกาต้องจ่ายมากกว่ายุโรปตั้งหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งจากคำพูดดังกล่าวของทรัมป์นั้นครับ ท่าทีของสงครามในยูเครนก็ต้องมาพิจารณาท่าทีของชาติยุโรปแล้วครับว่าพวกเขาได้เพิ่มงบประมาณกลาโหมหรือเปล่าโดยแอดมินสังเกตครับว่าหลายชาติในยุโรปต่างเพิ่มงบประมาณกลาโหมของประเทศขึ้นนับจากมีสงครามในยูเครนแต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่ทรัมป์เรียกร้อง ส่วนยูเครนเองนั้นได้เพิ่มงบประมาณกลาโหมของประเทศปีนี้ราว หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทในขณะที่ทรัมป์มีท่าทีไฟเขียวให้ยูเครนใช้อาวุธของสหรัฐอเมริกาโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียอย่างไม่จำกัด และมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาครับว่าทรัมป์ได้สนับสนุนแนวคิดในการนำเงินอายัดของรัสเซียจำนวน สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐมาให้ยูเครนเบิกจ่ายซึ่งแนวคิดดังกล่าวพันธมิตรของทรัมป์นั่นก็คือวุฒิสมาชิกมาโก รูบิโอ และสมาชิกสภาคองเกรสไมค์วอตซึ่งได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศและที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติตามลำดับได้สนับสนุนโครงการริเริ่มนี้อย่างแข็งขัน พวกเขาเชื่อว่ามาตรการดังกล่าวสามารถเร่งการแก้ไขข้อขัดแย้งและสร้างประโยชน์เพิ่มเติมเหนือมอสโกโดยกล่าวว่า ถ้าต้องการเงินคืนคุณต้องเจรจานั่นสะท้อนได้ดีครับต่อนโยบายของทรัมป์ที่จะยุติสงครามลงโดยความพยายามกดดันปูตินไปพร้อมๆกับการเสริมกำลังรบของยูเครนให้มีความเหนือชั้นกว่าบนโต๊ะเจรจาซึ่งแน่นอนครับว่ายูเครนและรัสเซียในช่วงนี้ ต่างฝ่ายก็ต่างแสดงศักยภาพของตนผ่านการสู้รบกันอย่างหนัก โดยฝ่ายรัสเซียดูเหมือนจะได้เปรียบครับกับแนวรบด้านตะวันออก พวกเขาจ่อปิดล้อมในหลายเมืองใหญ่เช่น คูเปียน โปคอบ และกำลังจะยึดเมืองโตเลสได้ ในขณะที่แนวรบในเขตเคิร์ดเป็นฝ่ายยูเครนที่ยังยึดครองพื้นที่ แม้ว่ารัสเซียจะทุ่มกำลังรบมาจากเกาหลีเหนือก็ตาม ในขณะเดียวกัน รัสเซียก็พยายามโจมตีจากระยะไกลด้วยขีปนาวุธและโดรน ซึ่งก็มีรายงานครับว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม วันที่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี รัสเซียส่งโดรนแบบซาเฮดหนึ่งสามหก หลายลำโจมตีทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำนีเปอร์ ฝ่ายยูเครนรายงานครับว่า ในคืนของวันที่ ยี่สิบ มกราคม คืนเดียว พวกเขาสามารถสอยโดรนแบบดังกล่าวได้ถึง เก้าสิบสาม ลำ ด้านตรงกันข้าม ฝ่ายยูเครนก็โจมตีครั้งสำคัญในรัสเซียเช่นกันครับ โดยยูเครนส่งโดรนไปโจมตีโรงปิโตรเคมีในเมืองคาซานอีกครั้ง ซึ่งการโจมตีด้วยโดรนต่อโรงงานปิโตรเคมีในบริเวณเมืองดังกล่าว มันสร้างความเสียหายต่อรัสเซียเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากรัสเซียใช้วัสดุหลายชิ้นนำไปผลิตเป็นอาวุธ โดยเมืองคาซานถือว่าเป็นเมืองใหญ่ มีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอยู่หลายโรงงาน ล่าสุดครับ มีรายงานครับว่ายูเครนได้ส่งโดรนกามิกาเซ่โจมตีโรงงานผลิตเครื่องบินรบแบบตูหนึ่งหกศูนย์ในเมืองคาซานดังกล่าวอีกด้วย โดยในเช้าของวันที่ ยี่สิบ มกราคม เวลา ห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น โดรนกามิกาเซ่โจมตีสนามบินโรงงานดังกล่าว รวมถึงคลังน้ำมันอีกด้วย มีเพลิงลุกไหม้เกิดขึ้น โรงงานการบินคาซานก่อตั้งขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง และเป็นบริษัทในเครือของ พี เจ เอส ซี ตูโปเลฟ เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมการบินทางทหารของรัสเซียมาอย่างช้านาน โรงงานแห่งนี้ผลิตเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบตูหนึ่งหกศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก รวมถึงเครื่องบินโดยสารเชิงพาณิชย์เช่น ตูสองศูนย์สี่ นอกจากนี้ โรงงานแห่งนี้อยู่ภายใต้การคว่ำบาตรของสหภาพยุโรป ตั้งแต่เดือนธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากเกี่ยวข้องกับการผลิต และการบำรุงรักษาเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกล และเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ที่สามารถติดอาวุธนิวเคลียร์เช่น ตูหนึ่งหกศูนย์ และตูยี่สิบสอง เอ็ม สาม ซึ่งถูกใช้โดยตรงในการโจมตียูเครน เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบตูหนึ่งหกศูนย์ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตจำนวน สี่ เครื่องยนต์ ซึ่งทำให้สามารถทำความเร็วได้ถึง สองพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย กิโลเมตร สามารถทิ้งระเบิดติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ ในอดีตสหรัฐอเมริกา และอีกหลายประเทศต้องการปลดอาวุธนิวเคลียร์ในยูเครน ยูเครนจึงขายเครื่องบินรุ่นนี้ให้กับรัสเซีย และที่เหลือถูกทำลายทิ้ง ภายใต้สัญญาบูดาเปสต์ โดยรัสเซีย สหรัฐอเมริกา และประเทศพันธมิตร จะร่วมกันปกป้องยูเครน เมื่อพวกเขาไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ แต่สุดท้าย รัสเซียก็ผิดสัญญาครับ แทนที่จะปกป้องยูเครนกลับโจมตียูเครน ทั้งการผนวกดินแดนไครเมียอย่างผิดกฎหมาย และการยุยงให้มีการแบ่งแยกดินแดนในดอนบาส ส่วนสหรัฐอเมริกาเองที่มีหน้าที่โดยตรงที่จะปกป้องยูเครน แต่ในสมัยโดนัลด์ทรัมป์ ทรัมป์กลับมีท่าทีที่จะเจรจาท่ามกลางเงื่อนไขของปูตินที่ต้องการดินแดนของยูเครนอีกหลายเขต นั่นทำให้การโจมตีโรงงานผลิตเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบตู้หนึ่งหกศูนย์มันเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์เตือนให้ปูตินและทรัมป์หวนนึกถึงสัญญาบูดาเปสต์ที่ทำไว้กับยูเครน การโจมตีด้วยโดรนต่อโรงงานดังกล่าวทำให้มีการประกาศภาวะฉุกเฉิน มีการยกเลิกเที่ยวบินที่เมืองคาซาน นอกจากนี้ครับ ยูเครนยังส่งโดรนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันลิสกี้ซ้ำอีกครั้งครับ ในคืนของเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม หลังจากมีการโจมตีเกิดขึ้นครั้งแรกในสัปดาห์ที่แล้ว การโจมตียังเกิดขึ้นอีกที่เมืองสโมเลนส์ศูนย์ฝึกนักบินรบที่สำคัญของปูติน มีรายงานครับว่าในเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ฝูงโดรนได้โจมตีอาคารสนามบิน และคลังน้ำมันของเมืองดังกล่าว มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นอย่างน้อย เจ็ด ครั้ง ซึ่งบางรายงานบอกว่าเป้าหมายอาจเป็นโรงกลั่นน้ำมันสโมเลนยาเซโว โดยเบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต แต่มีรายงานเพลิงไหม้เกิดขึ้นหลายจุดครับ เช่นอาคารศูนย์การบินและโรงไฟฟ้า ส่งผลทำให้ไฟฟ้าดับกินวงกว้าง ซึ่งรายละเอียดการโจมตีดังกล่าว แอดมินจะได้รายงานในโอกาสต่อไปครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ